สวัสดีครับนิสิตวันนี้เราจะมาศึกษาวิธีการใช้ ขวดชั่งและการใช้เครื่องชั่งละเอียดในการชั่งสารมาตรฐาน หรือว่าเรียกวิธีการชั่งแบบแบ่งออกนะครับ ขวดชั่งที่นิสิตใช้จะต้องแห้งและสะอาดนะครับ ถ้าขวดชั่ง ไม่แห้งให้นิสิตนำไปอบให้แห้งได้ในตู้อบต้องแห้งและสะอาด แล้วก็เมื่อนิสิตอบขวดชั่งเรียบร้อยแล้ว เราจะไม่ใช้มือจับขวดชั่งวิธีการจับขวดชั่งจะใช้กระดาษ จับขวดชั่งในลักษณะนี้ การเปิดฝาขวดชั่งให้ใช้กระดาษชิ้นเล็ก อีกชิ้นหนึ่งจับที่ฝาขวดชั่งแล้วเปิดขวดชั่งออก การชั่งสารมาตรฐานเราจะวางขวดชั่ง บนเครื่องชั่งหยาบกดปุ่มเพื่อที่จะแทเครื่องชั่งให้เป็นศูนย์เอาขวดชั่ง ออกจากจานชั่งเปิดฝา ระหว่างนี้ไม่ต้องไปทำอะไรกับเครื่องชั่งแล้วนะครับตักสารมาตรฐานที่เราต้องการชั่งใส่ลงไปในขวดชั่ง ระวังตักอย่าให้หก ตักใส่ลงไป ให้ได้นะปริมาณนะตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นปิดฝาเพื่อป้องกันความชื้นลงขวดสารมาตรฐานปิดฝาขวดชั่ง แล้วก็นำขึ้นไปวางบนเครื่องชั่ง อีกครั้งหนึ่ง น้ำหนักที่ได้นะครับ ก็จะเป็นน้ำหนักโดยประมาณที่เราต้องการชั่งสารมาตรฐานถ้าน้ำหนักตรงนี้มากไปหรือน้อยไปเราสามารถที่จะแบ่งออกหรือว่าเติมสารมาตรฐานลงไปในขวดชั่งของเราอีกได้ เมื่อเราชั่งสารมาตรฐานด้วยเครื่องชั่งแบบหยาบเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาชั่งโดยการใช้เครื่องชั่งละเอียด ให้นิสิตเปิดฝาเครื่องชั่งแล้วก็วางขวดชั่งที่ปิดฝา บนจานชั่งปิดฝาเครื่องชั่งรอจนตัวเลข นิ่งแล้วก็บันทึกน้ำหนักของสารบวกกับขวดชั่งที่เรา ต้องการชั่ง ไว้ เมื่อบันทึกน้ำหนักของขวดชั่งและสารมาตรฐานเรียบร้อยแล้วให้เปิดฝาเครื่องชั่งแล้วก็นำขวดชั่งออกมาจากเครื่องชั่ง เทสารมาตรฐานที่เรา อยู่ในขวดชั่งเทลงไปในภาชนะที่เราต้องการชั่ง หลังจากนั้น ปิดฝาแล้วก็นำขวดชั่งบวกกับสารที่เหลือกลับไปชั่งบนเครื่องชั่งละเอียดเครื่องเดิม ปิดฝาเครื่องชั่ง รอจนตัวเลข น้ำหนักของขวดชั่งบวกสารที่เหลือ คงที่บันทึกน้ำหนักของขวดชั่งบวกสารที่เหลือไว้นะครับ ส่วนต่างของน้ำหนักของขวดชั่งบวกสารมาตรฐาน กับน้ำหนักของขวดชั่งบวกสารที่เหลือก็คือน้ำหนักของสารที่เราเทใส่ลงไปในภาชนะ รองรับสารมาตรฐานที่เราต้องการชั่ง นี่คือหลักการของการชั่งแบบแบ่งออก